สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Pipat Wongwiwat นะครับ วันนี้เป็นโอกาสอันดีมากเลยนะครับที่ได้มาร่วม การสัมมนานะครับที่สมาคมนิสิตเก่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับได้จัดโครงการสัมมนานะครับเรื่อง climate change ขึ้นนะครับ โดยวันนี้คนที่เป็นองค์ปาฐกหลักนะครับท่านก็ได้ให้ความรู้นะครับมุมมองในภาพใหญ่นะครับเนื่องจากว่า เรื่องของ crisis ของโลกนะครับไม่ได้เป็นเรื่องของพรมแดนนะครับแต่เป็นเรื่องที่ทั่วโลกทุกคนนั้นถือเป็น stakeholders นะครับที่ต้อง มีจิตสำนึกร่วมกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสอีกครั้งนะครับที่ได้มากราบนะครับพระอาจารย์ประพลพัฒน์จิระธัมโมนะครับประธานมูลนิธิอโรคยสารวัดคำประมงแล้วก็เจ้าอาวาสวัดคำประมงนะครับอำเภอพนัสนิคมนะครับจังหวัดสกลนครนะครับขอกราบนมัสการครับหลวงตา
เอ้บอล
ครับ หลวงตานะครับก็ ท่าน ได้มาร่วมนะครับกับกิจกรรมของทางสมาคมนะครับ อยู่เกือบทุกกิจกรรมนะครับโดยเมื่อปี 2564 นะครับเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมนะครับท่านก็ได้รับรางวัลนิสิตเก่าดีเด่นของสมาคมนะครับแล้ววันนั้นท่านก็ได้ พูดนะครับคำที่เป็นคำใหญ่นะครับคำที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนนะครับหรือ change ขึ้นมานะครับ ในการที่ท่านสปีช10 นาทีนะครับบนเวทีวันนั้นท่านได้พูดถึงคำว่า คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับเพื่อ มวลมนุษยชาตินะครับซึ่งก็ต้องเรียกว่ายิ่งใหญ่นะครับไม่ใช่วิศวกรรมศาสตร์นะครับของเกษตรเท่านั้นนะครับแต่หมายถึงวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ทุก สถาบันนะครับต้องมารวมใจเป็นหนึ่งนะครับเพื่อจะทำงาน เพื่อมนุษยชาตินะครับ นั่นคือการเปลี่ยนนะครับที่ผมได้สัมผัสนะครับว่า สิ่งหนึ่งที่หลวงตาได้พูดแล้วก็ มี backdrop นะครับถ้าท่านเห็น backdrop ของวัดคำประมงนะครับจะมีคำที่เป็นคำใหญ่เช่นกันนะครับก็คือการกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะครับสองอย่างนี้นะครับคิดแล้วทำนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับก็หลวงตาก็ได้มา ร่วมรับฟังนะครับในเรื่องของ crisis ของโลกนะครับเรื่องของการที่จะต้องดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็วันนี้ถือโอกาสที่จะกราบนมัสการเรียนถามนะครับพระอาจารย์ประพลจิรธัมโมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ มุมมองนะครับในเรื่องการที่เราต้องมาช่วยกันนะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับช่วยกันรณรงค์นะครับเพื่อที่จะรักษาสภาพแวดล้อมนะครับของโลกใบนี้ครับนมัสการครับ
ก่อนอื่นต้อง บอกว่า ขอแสดงความยินดีที่ สมาคม มีความกระตือรือร้น ในการที่จะ เปลี่ยนโลกหรือเปลี่ยนประเทศ climate change ไปเป็น good Good Climate มากกว่าที่จะเป็น bad bad เหมือนทุกวันนี้ คือเราใช้หลักวิศวกรรมศาสตร์เนี่ย เราอาจจะเห็นว่าวิศวกรรมก็คือต้อง สร้างนู่นสร้างนี่ทำนู่นแต่ที่จริงแล้ว วิศวกรรมศาสตร์ มันไม่ได้อยู่ที่การก่อสร้างนะ มันอยู่ที่หัวใจ ที่วิศวกรทุกคนจะต้อง เปลี่ยน แนวความคิดว่าเราจะทำแต่วัตถุละ แต่จิตใจและสภาพแวดล้อม ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และมีผลกระทบต่อสังคมโลกอย่างแท้จริงเนี่ย เราจะช่วยกันอย่างไร ที่มีต้นทุนต่ำแล้วก็ทำได้เลยไม่ต้องรอรัฐบาล ไม่ต้องรอหน่วยงาน ประชาชนทุกคน ทำได้เลย เราจะเล่าให้คุณพิวัฒน์ฟัง ตอนมาทำอโลกยศาสตร์แรกๆมาสร้างวัดแรกๆเนี่ย ที่คุณพิพัฒน์ไปวัดเนี่ย มันไม่มีอย่างนี้นะ หลวงตา ปลูกต้นไม้ตั้งแต่บ้านบัว5 กิโลสองข้างทาง เอาเข่า คนเดียว ทำมาด้วยตัวเองตั้ง 10-20 ปีมาแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้ ดู สภาพแวดล้อม กับเมื่อไปข้างในเป็นกรีนเฮาส์ ความชุ่มชื้น ผิดกัน เพราะฉะนั้นเรา จะต้อง ปลูกจิตสำนึก ให้กับประชาชน ชาวบ้าน ทุกสาขาวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นคนเมือง ไม่ว่าจะเป็นวัด วัดนี่ก็สำคัญนะ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน เพราะว่า climate change ไม่ได้เกิดคนใดคนหนึ่งแต่เกิดจาก หลายๆคนหลายๆกลุ่ม ทำเหมือน แต่ถ้าเกิดเราพลิก หลายๆคน หลายๆกลุ่ม ทำคลองกรุงเทพมาสะอาด ไม่ ทิ้งขยะลงในคลอง เราทำกรุงเทพมาสะอาด ลดการใช้ ฟอสซิล เป็นเชื้อเพลิง ใช้พลังโซล่าใช้ electricity เพื่อมา จัดการกับไอ้พลังงานเร็วๆให้มันเหลือน้อยที่สุดแต่คุณวิวัฒน์ เราจะเปลี่ยนทีเดียวมันเปลี่ยนไม่ได้ เพราะคนมันคุ้นเคยอย่างไร มันเคยลงทุนมาอย่างไร มันก็ต้องถอนทุน ใช่ไหม งั้นการที่เราจะปลูกจิตสำนึกเขา ก็ต้องค่อยๆซึมซับนะครับเหมือนตอนเนี้ย ที่วัดเนี่ย คนงาน ลูกน้องรักต้นไม้ละ อยากปลูกต้นไม้ ปลูกนั่นปลูกนี่ ปลูกแล้วได้กินปลูกแล้วได้ดม ได้เห็น ชื่นใจ นกเงือกนกอะไรบินเข้ามา อาศัย เช้ามาได้ยินเสียงนกขาว เสียงกระรอกเผือก เป็นฝูง เมื่อก่อนไม่มี แต่ทีนี้มันทำไมมี นกยูงอยู่ได้เป็นฝูงๆอยู่ได้อย่างสบาย เพราะเรา รักธรรมชาติแต่นี้ถ้าพูดถึงคนเมืองแล้วใจคนเมืองทำไงอ่ะ ก็มีวิธีคิดอีก เราก็เปลี่ยนตึก ปลูกต้นไม้ที่มันเกาะตึกได้ เราเต้งก็ปลูกต้นไม้ <laughs> มันทำได้อ่ะแต่มันคิดจะทำอ่ะ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
คุณวิพัฒน์ว่าไง
ท่านผู้ชมครับก็แนวความคิดนะครับที่หลวงตาพูดเนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่ผ่านการพัฒนานะครับวัดคำมะมงเนี่ย ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าผมได้หนังสือจากหลวงตามาหนึ่งเล่มนะครับก็ได้เห็นประวัติได้เห็นรูปสมัยที่ยังอยู่เป็น กุฏิเป็นกระต๊อบโรงครัวก็ยังเป็นเล็กๆนะครับแต่วันที่ผมได้มีโอกาสได้ไปวัดคำมะมงเราเห็นถึง
กระต๊อบกระต๊อบ
ความเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เป็นสิ่งที่หลวงตาทำมาจนถึงวันนี้ก็ย่างเข้าปีที่ 20 แล้วนะครับที่ทำอย่างต่อเนื่องทำโดยที่ ต้องเรียกว่าเป็นคนที่คิดแล้วก็ทำไม่ได้รอ
ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่
ยังทำอยู่แล้วก็ไม่ได้รอจะให้ใครนะครับเข้ามาร่วมผมนึกถึงคันทีหลวงตา
ใช่ ใช่
ก็คือถ้าเรามุ่งมั่นเราเดินแล้วสักวันนึงถ้าเขาสัมผัสนะครับถึงจุดมุ่งหมายได้เนี่ยก็จะลงมือทำซึ่งประสบการณ์ตรงจริงๆนะครับ
ใช่
ผมกับเพื่อนๆนะครับ E35 เนี่ยปีที่แล้วเราได้ไป ร่วมนะครับการทำโรงเรือนเฟสที่2นะครับของสมุนไพรหลักของคำประมงนะครับแต่ท่านเชื่อไหมครับสิ่งที่เกินความคาดหมายของพวกเราเนี่ย
ตอนนี้ขึ้นเฟส 3-4
เราก็เป็นคนหัวสี่เหลี่ยมหลวงตาแล้วก็นึกว่าเดี๋ยวก็คงจะมีโรงเรือนเฟส2แล้วก็เตรียมที่จะต่อนะครับไปในปีถัดๆไปแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ได้อยู่ในแผนเลยก็คือ เรื่องของการที่สร้างสิ่งแวดล้อมนะครับมีการทำป่าโดยรอบมีความชุ่มชื่นมีนกแล้วก็ต้องมีบ้านที่ดีให้กับมดนะครับตัวแอนแพลนนี่แหละครับ ดังนั้นตรงนี้สิ่งที่ผมเห็นนะครับที่หลวงตาพูดผมว่า มันจับต้องได้นะครับเพราะหลวงตาเป็นคนที่เรียกว่า hands on นะครับลงมือทำนะครับอันนี้ก็ยืนยันนะครับว่าวัดคำมะมงนั้นก็ ยังเห็นรูปหลวงตายังยืนกวาด
ใช่
ลานวัดอยู่นะครับก็หลวงตาเป็นโมเดลลิ่งและผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ที่นั่นนะครับ ก็ต้องเห็นแล้วก็ เห็นด้วยนะครับแล้วทุกคนก็หลวงตาสอนเสมอนะครับว่าให้ลงมือทำนะครับหลวงตาครับถ้าเราดู backdrop นะครับด้านหลังเนี่ยนะครับมันมีคำใหญ่คำหนึ่งอยากจะทราบความเห็นของหลวงตานะครับแล้วก็คงเป็นคำถามสุดท้ายนะครับที่จะถามข้างหลังนี้พูดไว้ว่านะครับมันเป็น crisis เป็นวิกฤตนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นเนี่ย แล้วเขาก็บอกว่ามันถึงเวลานะครับ time to make sustainability into action
มันก็
ความยั่งยืน
ใช่
action นะครับลงมือทำนะครับเลยอยากขอความคิดเห็นของหลวงตากับคำใหญ่คำนี้แล้วทำอย่างไรนะครับที่จะสร้างจิตสำนึกนะครับให้ทุกคนนั้นทำให้เกิดความยั่งยืนครับ
คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เรามา meeting กันเนี่ย แล้วก็หาย กระทรวงนั้นมา กระทรวงนี้มากรมนั้นมา แล้วก็จบ ไม่มีการ running ต่อ ถ้าเอาตัวรัฐมนตรีมาปลัดมา อธิบดีมาผู้ตรวจมา หรือภาคเอกชนมา กลับไปถึงปุ๊บ run เลย ไม่ต้องรอ งบ ใช่ไหมก็ไปรอปีหน้ารัฐบาล ชาติหน้าก็ไม่ได้ทำเพราะมันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวรัฐมนตรีเอง ลงมาปลูกไถนาเองเนี่ย กล้าไถไหมอ่ะ ปลัดกระทรวงพลังงานน่ะ มาล้างคลองเองอ่ะล้างท่อระบายอ่ะ มันกล้าทำไหมอ่ะ แต่ถ้าเป็นหลวงตาหลวงตาทำ ล้างส้วมหลวงตาก็ล้างเอง ไม่จำเป็นต้อง มาเป็นเจ้าวาดทำไม่ได้ เป็นเจ้าวาดยิ่งต้องทำ ถูกไหมยิ่งต้องลำบาก เพราะฉะนั้นการที่หลวงตามาฟอรัมเนี่ยเพราะหลวงตาเป็นศิษย์เก่า คณะวิศวะอะไรก็แล้วแต่ ที่มันตอบแทนบุญคุณ ให้กับคณะได้ ให้กับมหาลัยได้ให้กับแผ่นดินได้เราต้องรีบทำ พรุ่งนี้เราจะมีชีวิตได้ทำเปล่าไม่รู้เลย เส้นเลือดในสมองแตก เยอะแยะ เห็นไหมไม่มีใครแน่นอนแต่วันนี้เราทำใช่ไหม ทำวันนี้ได้วันนี้ ไปรอพรุ่งนี้ตายก่อนวันนี้พรุ่งนี้ไม่ได้ทำ เขามันนั่งสวดให้เสียพลังงานอีกเอาอะไรพวงหรีดใส่ยาเคมีมาให้ตายหาเพิ่มขึ้น
ครับก็เป็นข้อคิดนะครับจาก พระอาจารย์ประพลพัฒน์จิราธรรมโมนะครับแล้วก็ผมเองได้มีโอกาสนะครับไปกับเพื่อนๆนะครับที่วัดคำมงในช่วงต้นปี 2565 นะครับ เราไปติดตั้ง telemedicine นะครับ เราไปทำโรงเรียนหัวเราะครูนะครับ เราไปสร้างนะครับ connection ของน้องๆที่นั่นนะครับก็คงต้องขออนุญาตเอ่ยถึงนะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อมรเดชนะครับนวลมณีนั้นท่านเป็นสิ่งที่พวกเราพี่ๆก็เฝ้ามอง แล้วก็มีความรู้สึกว่า ท่านได้เข้าไปสร้างนะครับทำงานนะครับอย่างที่เขาเรียกว่าใช้ใจทำนะครับก็พวกพี่ๆชื่นชมนะครับ น้องอมรเดชนะครับ แล้วก็ เราคิดนะครับว่าสิ่งที่หลวงตาทำให้ดูนะครับ วิธีคิดของหลวงตาที่บอกว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดนั้นก็ต้องเรียกว่าบังเอิญนะครับ ตรงกับข้อความใน backdrop ว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่จะ
ใช่ใช่
take เรื่องของที่เราพูด
ใช่ ใช่
in action
ใช่
ครับ
คือเราลดความเห็นแก่ตัว โรงงานลดความเห็นแก่ตัวลดกำไรลงแต่เอากำไรส่วนหนึ่งช่วยเหลือประชาชน
ครับ
ในรูปแบบต่างๆที่จะ เปลี่ยนให้เป็น climate change ได้อย่างเช่นว่า คุณมีโรงงานไร่อ้อยอย่างเงี้ยคุณก็ไปสั่งให้ประชาชนเผาไร่ คาร์บอนเกิดเยอะไหมเต็มท้องฟ้าเลย อย่างคุณมีเงินเยอะๆแสนล้านคุณก็แบ่งให้ประชาชน50,000 ล้านไปปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นบรรยากาศของ เรื่องสวนไร่นาสมัยก่อนมีคลองไส้ไก่ มีอะไรขุดบ่อขุดอะไรที่ในหลวงท่านเคยสอนไว้อะ
ครับ
แล้วก็ไม่ให้พายไอ้ในหลวงสอนไว้นะตัวเป็นตัว climate ลด climate change ได้อย่างนี้
ครับ
แต่เราไปมองอะไรกันไม่รู้ไอทีมันก็เสียที่
ผมว่ามันก็คงจะต้องมาปรับหลักคิดนั่นแหละครับ แล้วก็ต้องเข้าใจกับมัน แล้วต้องเข้าใจว่าสิ่งที่จะต้อง collaborate กันร่วมมือกันเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อตัวเอง
ใช่
มันเพื่อมนุษยชาติ
ใช่ใช่
ผมได้สัมภาษณ์นะครับ CEO ท่านหนึ่งที่มาร่วมวันนี้นะครับ เป็นชาวเดนมาร์กนะครับคำถามเดียวกันเลยนะครับว่าทำยังไงให้เกิดความยั่งยืนนะครับเขาก็บอกว่าคนที่เป็นคนมีฐานะเคยสะดวกสบายใช้พลังงานเยอะๆ คุณก็ลดความสะดวกลงมาบ้างนะครับ เพื่อจะลด pollution เนี่ยนะครับที่จะสร้างเป็นเรือนกระจกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือ ผมว่าไม่มีทางอื่นนะครับ ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยเราต้องลงมือทำร่วมกัน
ดูนี่ไอ้พวกนั้นไอ้เศรษฐีอ่ะ แสนล้านบางวันมันใช้แค่วันละ100 บาท ไม่รู้มันจะมีตังค์ไปหา สู้หลังเราไม่ได้ มี100 บาทแล้วก็กินมัน100 บาท
ครับ ครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวพอดีหลวงตาจะต้องมีภารกิจนะครับ แล้วก็ผมคิดว่านะครับถ้ามีโอกาสนะครับ ก็คงจะ นัดหมายนัดคุยกันทางซูมแล้วเรามาดูซิว่าเราจะมาเอาเรื่องพวกนี้มาคุยกันในระหว่าง ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่จะมาพูดคุยต้องสร้างความต่อเนื่องนะครับให้เกิดความตระหนักรู้ให้ได้นะครับ
สัมพันธ์ไปถึงคณะวิศวะคณะ อื่นๆในมหาลัยให้มัน spreading แล้วขณะเดียวพอมหาลัยแล้ว absolute แล้วก็กระจายไปกำแพงแสนชลบุรีอะไรเดี๋ยวมันก็ค่อยๆไปไม่ถ้าเกิดหยุดนะมันก็หาย
ครับ
วันนี้ประชุมเสร็จก็หายจ้อย
ครับ
ไม่เกิน7 วัน
ครับ
ลงทุนเป็นแสนหายจ้อยใน7 วัน
ครับก็ Engineering for Humanity นะครับที่ท่านหลวงตานะครับย้ำอยู่เสมอนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับ Pipat Wongwiwat นะครับนิสิตเก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รุ่น E35 นะครับกับ พระอาจารย์ประพลพัฒน์จิระธัมโมนะครับประธานมูลนิธิอโรคยสาร และเจ้าอาวาสวัดคำประมงนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับก็ ลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอกราบนะครับขอบพระคุณหลวงตาที่ได้กรุณามาพูดคุยกันวันนี้นะครับ
ดีดี ดีรักษา
นิสิตเก่าวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ดีเด่น ภาคบริการสังคม ประจำปี 2564 พระอาจารย์ ปพนพัชร์ จิรธัมโม รุ่น E28 เจ้าอาวาสวัดคำประมง ประธานมูลนิธิ อภิญญาณอโรคยสาร มอส.